มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของนางงามไทยค่ะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสอย่างมากเลยสำหรับทางด้านของวีนาปวีนาซิงค่ะ Miss Universe Thailand ปี 2025 นะคะที่เธอเองเนี่ยก็สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชมสามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand ปี 2025 มาครองนะคะหลังจากที่เธอนั้นนะคะมีความพยายามค่ะมาตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วในปีนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะที่เธอนั้นได้มีการกลับมาประกวด Miss Universe Thailand อีกครั้งนะคะซึ่งในปีนี้เองค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าทางด้านของวีนาปวีนานะคะไม่ทำให้แฟนๆนางงามได้ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางด้านของเพจดังค่ะอย่างพูดได้ไหมพี่จี้ได้มีการโพสต์เรื่องราวของสาววีนาปวีนาละค่ะหลังจากที่วีนานะคะได้มีการไลฟ์สดอยู่นั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของเพจพูดได้ไหมพี่จี้นะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่ามีอวตารโผล่มาป่วนในไลฟ์ของควีนวีนาว่าถ้าตุบจอด top 130 จะส่งกลับอินเดียลูกสาวเราไม่รอช้าฟาดกลับทันทีเลยว่าไปสมัคร acc ใหม่มานะบล็อกค่ะนี่แหละแม่ต้องแบบนี้แหละฟาดมากลูกสาวแม่พร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีข้อความบนรูปภาพของวีนานะคะบอกว่าวีนาเคลียร์จ้าใครมาเม้นปั่นๆไปสมัคร acc ใหม่บล็อกนะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของวีนานะคะก็ได้มีการออกมาฟาดแบบนิ่มๆแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหก็โดนใจ FC แฟนคลับกันไปเลยสิคะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของ FC แฟนคลับก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบ้างก็บอกนะคะว่านี่ว่านาเนี่ยก็ทำเต็มที่สุดๆแล้วนะจะมาสาบนางทำไมปีนี้เข้า3แน่ๆแต่จะมงคาบ้านไหมต้องรอดูผลงานก่อนว่าประจักษ์จริงไหมใส่สายสะพายไทยแล้วเราควรร่วมกันเชียร์บ้างก็บอกนะคะว่านี่ค่ะคนที่ทัศนคติดีเขาทำกันไม่ใช่จะมั่นจะเป็นที่หนึ่งจะ fierce ตลอดเวลาปีนี้สวยเยอะนะคะเอเชียนี้ต้องให้ฟิลิปปินส์คู่แข่งวีนาค่ะพฤศจิกายนนี้ขอส่งกำลังใจให้วีนาสู้ๆนะคะทำเต็มที่ค่ะเพื่อมง3ค่ะเป็นสิ่งที่คนมีวุฒิภาวะเขาทำกันเลิศ This is called วุฒิภาวะบางก็บอกเลยค่ะว่าจะเอามง3ค่ะจะเอาอะไรมาตุบยกนี้ให้วีนาชนะครับทางบ้านสอนมาดีจริงๆเป็นนางงามไม่ต้องพูดเยอะชนะเลิศตอนนี้เนี่ยให้วีนายืนรอ top 10 เลยอาจจะหยุด top 5 ไม่งั้นก็มงไปเลยแต่ใดๆรอดูหน้างานเพราะปีนี้เนี่ยสวยเยอะนางน่ารักนะไม่ด่าให้ตัวเองเสื่อมเสียเลยบอกให้ไปสมัคร acc ใหม่เลิศนะว่าไปเรื่องว่าเป็นอินเดียไม่ควรเอามาพูดเลยนางก็คนไทยคนนึงถือสัญชาติไทยอยู่ไทยตั้งแต่เล็กจนโตสังคมต่างๆก็ที่ไทยเห็นใจวีนาสวยจังอย่าไปสนใจคนแบบนั้นสู้ๆนะรักวีนาและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามนะคะที่ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจทางด้านของวีนาแล้วก็ชื่นชมวีนากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมและเอาเป็นว่างานนี้นะคะทางด้านของวีนาเองจะสามารถคว้ามง3มาให้ไทยได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันแล้วค่ะ